สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะวันนี้เราจะมาแจกของรางวัลนะครับที่ ผมให้ทายตอนอ่า อะไรนะคลิปวิดีโอที่ไปงานสงกรานต์ นะฮะเมษาชุ่มฉ่ำที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะแล้วแล้วก็ได้น้องไปหมุนกาชาปองนะครับได้น้องวิสมิอ่า Whimsicott มานะครับตัวริมขวานะฮะเป็นโปเกมอนพืชนะครับพืชนางฟ้าใช่ไหมฮะอ่าถ้าจำไม่ผิดจริงๆผมอยากได้หางไฟกับพวก เอ่อ ดาเนะมากกว่านะครับแต่ไม่ได้นะครับเนื่องจากในในตู้นั้นมันหมดแล้วนะครับผมก็ไปหมุนมาได้นะฮะตัวหนึ่งก็ใช้เงินอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ <laughs> นะครับก็มีผู้โชคดีสองท่านนะครับที่จะได้ไปนะฮะยังไม่ได้แกะนะครับบอกก่อนว่ายังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้เลยยังไม่ได้แกะนะครับผมไม่ได้แกะถุงแกะห่อใดๆมาเลยนะครับก็จะส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ไปก็เป็น เล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะหาของอะไรมาแจกแบบนี้อีกนะฮะถ้า YouTube มันไม่ บ่นไม่ด่าว่าผมเอาของมาแจกในรายการนะนะไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เออไม่รู้ผิดกฎหรือเปล่านะฮะยังไงก็กลัวช่องปลิวเหลือเกินนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปหมุนวงล้อกันเลยดีกว่า นี่ฮะวงล้อมาแล้วครับประมาณนี้ฮะก็ใส่รายชื่อไปนะฮะถ้ารายชื่อใครตกหล่นนอกจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถือว่าเป็นดวงของท่านละกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มหมุนคนแรกกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นใครครับผมเป็นเป็นเป็นคุณ อะไรอ่ะฮอตจังมาแบวนะครับนี่ฮอตจังฮอตจังนะฮะมาแบวยังไงก็ติดต่อมาผ่านทางเพจมาด้วยนะครับพร้อมแสดงหลักฐานนะฮะว่าคุณตอบถูกและเป็น account ของคุณจริงๆนะครับแล้วคนที่สองนะฮะมาลุ้นกันว่าเป็นเป็นคุณรอลวิกกรวิทย์หรือเปล่า เป็นคุณมิกิรันครับผม <laughs> ตบมือทั้งสองท่าน นะฮะเป็นคุณมิกุรันกับคุณออตจังมาแบวได้ไปนะครับก็ร่วมสนุกกันนะฮะเดี๋ยวผมจะหาของมาแจกอีกนะฮะมาร่วมสนุกกันเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ